ราธะไปถามพระเจ้าว่าที่พระเจ้าเรียกพวกเราว่าผู้ยึดติดผู้ยึดติดเนี่ยใช้คำว่าสัตตานังคำที่ใช้มีสัตตะสัตตาสัตโตหรือสัตตานัง ภาษาไทยใช้คำว่าสัตว์ ราธะถามพระเจ้าว่าคำว่าสัตว์สัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระเจ้าค่ะผู้ยึดติดผู้ยึดติดเนี่ยพระองค์พูดผู้ยึดติดเนี่ยมันคืออะไร มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ พระเจ้าก็เลยบอกว่าราธะ ฉันทะความพอใจอันใดราคะอันใด นะ นันทิอันใดตัณหาอันใด ฉันทะคือความพอใจราคะคือความพอใจอย่างแรงกล้าหรือความกำหนัด นันทิแปลว่าความเพลินตัณหาคือความอยากอันใด ที่มีอยู่ในอะไร ที่มีอยู่ใน รูปมีอยู่ใน เวทนา นะ มีอยู่ในสัญญาใช่ไหม อ่ามีไหมมีทุกคนนะอ่าโยมรักรูปไหม รักรักรูปตัวเองรักตารักหูเนี่ยไม่อยากพังหรอกใช่ไหมอ่า เวทนาเวลาสุขมาก็ไม่อยากเสียไปใช่ไหมอ่ารักรักเวทนานะ รักสัญญา รักสังขารนะ รักวิญญาณเนี่ยนะ ฉันทะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาอันใด ที่มีอยู่ในรูป จริงๆท่านตรัสสี่เที่ยวนะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาใดที่มีอยู่ในเวทนาตรัสทีละอันเลย นะเพราะคือติดอันเดียวก็คือเรียกว่าสัตว์ละ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าผู้ยึดติดสัตตานัง ท่านจึงเรียกเราว่าผู้ยึดติดสัตว์สัตว์สัตว์เรียกเทวดาก็สัตว์ สัตว์นรกก็สัตว์เดรัจฉานก็สัตว์เปรตวิสัยก็สัตว์ เพราะเขากำลังยึดติดยึดติดในห้าธรรมชาตินี้ นี่ห้าธรรมชาตินี้นะ รูป รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็มีวิญญาณนี่ กำลังยึดติดห้าตัวนี้ ใครก็ตามยังยึดติดห้าตัวนี้คุณคือผู้ยึดติดคุณคือสัตว์ อ่ะแสดงว่า เราไม่ใช่รูป เราไม่ใช่เวทนาสัญญาสังขารเราไม่ใช่วิญญาณ เราคือผู้ที่เข้ามายึดมัน อ่า เราเป็นใครอ่าเริ่มอ่าแยกดีๆนะอืมทีนี้ หยุดตรงนี้ไว้นิดหนึ่ง <coughs> ทีนี้มามาดูว่าไอ้ห้าตัวเนี้ย ห้าตัวเนี้ยที่เรียกว่าขันธ์ห้า ถูกเรียกด้วยคำคำเดียวว่าอะไร คงเรียกว่า สังขตาธาตุหรือสังขตธรรม เรียกว่าเป็นธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้ เนี่ยรูปก็เป็นสังคตะเวทนาสัญญามันปรุงแต่งได้คือมันเปลี่ยนแปลงตลอด มันมีเกิดมีเสื่อมมีดับมันไม่เที่ยงมันไม่คงที่ นะมีตัวตนขึ้นมาแล้วหายไปเดี๋ยวก็มีขึ้นมาอีกแล้วก็หายไปเนี่ยมันเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดนี่คือเรียกว่ามันถูกปรุงแต่งได้ เกิดมาได้หายไปได้ เรียกว่าสังคตธรรม ซึ่งคุณสมบัติของสังคตธรรมคืออะไรที่เรารู้เมื่อกี้ เกิดปรากฏใช่ไหม เสื่อมใช่ไหมเสื่อมเรื่อยๆใช่ไหมแล้วดับใช่ไหมอ่านี่แหละคุณสมบัติของมัน <coughs> นะ คุณสมบัติของมันเนี่ยผู้เจ้าพูดหลายแบบ จะพูดว่าเกิดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆนี่แบบหนึ่ง จะพูดบางทีก็เกิดกับดับอืมพอบอกเกิดดับเสื่อมไม่ต้องบอกก็ได้ใช่ไหมก่อนดับก็ต้องเสื่อมอยู่แล้วจริงไหมอ่าหรือพอบอกว่าเกิดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆโอ้ยังไงก็ต้องดับประเมินได้ใช่ไหมอ่านี่แหละ หรือไม่ก็พูดว่าเสื่อมดับอนัตตาอ่า มันเสื่อมนะมันดับนะมันมีตัวตนชั่วคราวนั่นคือเราก็ต้องรู้ว่าก่อนเสื่อมก็คือต้องเกิดใช่ไหมอ่านั่นแหละ เนี่ย ดังนั้นธรรมชาตินี้ กฎของมันก็คือมีเกิดมีดับ มีตัวตนชั่วคราว แต่พระเจ้าบอกมันมีอีกธรรมชาติหนึ่ง เรียกว่า อสังคตธรรมหรืออสังคตาธาตุ มันเป็นธาตุที่ ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ แล้วพระเจ้าบอกอัตถิมีอยู่ มันมีนะธรรมธาตุเนี่ย ความมีของมันเนี่ยเกิดไม่ปรากฏ ลงใช้คำว่าอาชาตัง ไม่เกิด สองอภูตังไม่เป็นสามอกตังมันไม่ถูกอะไรกระทำสี่อสังกตธรรมนะอสังคตะคือไม่ถูกอะไรปรุง นี่คือสี่คุณสมบัติของมัน ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงนั้นมีอยู่อัตถิออ่างตอเต่าจุดถอถุงสลี อัตถิแปลว่ามีหรือมีอยู่ ดังนั้นฝั่งนี้สังคตะก็มีอยู่ ฝั่งอสังคตะก็มีอยู่แต่ความมีของฝั่งนี้เกิดปรากฏความมีของฝั่งนี้เกิดไม่ปรากฏ พระองค์เลยเทียบอุปมาให้ว่าเปรียบเหมือน นะกุมารหรือกุมารีน้อยๆที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ตราบใดที่กุมารกุมารียังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในเรือนน้อยๆกุมารกุมารีย่อมเสียดายย่อมอาลัยเรือนน้อยๆเหล่านั้น แต่เมื่อฉันทะราคะนันทิตัณหาหมดไปแล้ว กุมารกุมารีย่อมไม่เสียดายไม่อาลัย ย่อมเรี่ยรายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆด้วยมือและเท้าของเขา พระองค์บอกว่าเธอจงเรี่ยรายกระจัดกระจายขันธ์ห้าให้ถูกวิธี จงทำลายขันธ์ห้าให้ถูกวิธี เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาความอยากคือนิพพานคือความดับเย็น ทำอย่างไรเราจะดับเย็นอาการสี่อย่างนี้อาการพอใจ พอใจอย่างยิ่งเพลินอยาก ถ้าสี่อาการนี้ดับเย็น กุมารกุมารีก็จะเป็นผู้ที่ดับเย็นดับเย็นเรียกว่านิพพาน นิพพานแปลว่าดับเย็น นิพพานธาตุยาเป็นธาตุที่ดับเย็น ดังนั้นครั้งหนึ่งกุมารกุมารีมีความหลงมีความโง่ มาพอใจฝั่งนี้ สังคตาธาตุหรือสังคตธรรม ซึ่งฝั่งนี้มีห้าธรรมชาติรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหมอ่า ดังนั้นฝั่งนี้มาพอใจฝั่งนี้ถ้าฝั่งนี้ดับความพอใจได้ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งนี้ก็เป็นอิสระ การเข้าถึงความไม่ตายให้ทำอย่างนี้ วางความพอใจในสิ่งที่ไม่ใช่ของเธอ สิ่งใดที่เป็นของเธอก็ร้อยกว่าปีตอนนี้เทวดาก็กลับหนึ่ง สี่กับสองกับสี่กับห้าร้อยกับสองหมื่นกับสี่หมื่นกับหกหมื่นกับก็ตายหมด ไม่มีเทวดาชั้นไหนไม่ตาย สิ่งที่ไม่มีใครในโลกต้านทานได้มีสามอย่างคือ <coughs> ชาติชรามรณะ ไม่มีใครต้านทานได้ ถ้าคุณได้เกิดคุณต้องได้แก่ งั้นเทวดาก็แก่ ถ้าคุณได้แก่คุณต้องได้ตาย นั้นคุณกำลังมาหลงผิดกำลังมาหลงยึดสิ่งนี้ฝั่งนี้ พระเจ้าจึงบอกให้กลับไปหาฝั่งที่ปลอดภัยไง หลีกออกซะกลับมาสู่ฝั่งนี้ซะ ดังนั้นการเข้าถึงนิพพานความดับเย็นเนี่ยไม่ใช่ไปได้อะไรมาใหม่นะ กลับไปสู่สภาพเดิมของตัวเอง ทุกคนเป็นผู้ยึดติดแสดงว่าทุกคนมีความไม่ตายอยู่กับตัว แต่ดันมาหลงยึดธาตุที่มันตายไง ก็เลยต้องตายไปตามมัน พระองค์บอกว่าเมื่อเธอหลงผิดเนี่ยหลงยึดอยู่เมื่อรูปตายเธอจะรู้สึกว่าตายไปตามรูป เมื่อวิญญาณดับเธอจะดับไปตามวิญญาณจึงมีใครตายมีอะไรตาย แต่จริงๆเนี่ยพวกเธอเนี่ยเป็นสภาพธรรมที่ไม่ตาย แต่เมื่อหลงผิดไปแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆหยิกก็เจ็บอ่ะเพราะเนี่ยหลงไปแล้วว่าเป็นเราอ่ะใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ย เนี่ยคือสิ่งที่พระเจ้าสอน มันเป็นอะไรที่เหนือชั้นไง มันก็เลยเหมือนคนละเรื่องกับทางโลก ใช่ไหม ทางโลกเรียนไปก็ แค่เกษียณน่ะใช่ไหมพอเลยเกษียณนี่เอาไงดีกว่าใช่ไหม ใช่ไหมมองซ้ายมองขวาแล้วเอ๊ะ แก่เจ็บตายแก่ไปเรื่อยเจ็บไปเรื่อยจะตายแล้ว มีสรณะหรือยังมีที่พึ่งตัวเองหรือยัง เริ่มคิดแล้ว ว่าสิ่งที่ผ่านมา อืม อาตมาตอนบวช ประมาณสามสิบ นึกว่าเออเดี๋ยวหกสิบเจอกันเพื่อนๆเนี่ย มันก็เกษียณ วันนี้มันจะเกษียณกันหมดแล้วใช่ไหมอีก สองสาม ปีเพื่อนๆเกษียณหมดละ อืมวันนี้มีทั้งผบทบมีทั้งผู้ช่วยผบทบใครต่อใครยิ่งใหญ่นะ เดี๋ยวอีก สองสาม ปีหมดแล้วนะอืมเพื่อนๆเราจะเรียบเป็นคนแก่นั่งอยู่บ้านเฉยๆใช่ไหม แต่ถ้าเขามีองค์ความรู้ตรงนี้เขาสบายใจแล้ว เขาอาจหาญเขาร่าเริงเขาไม่กลัวภัยคือความตาย เพราะเขาจะมองมองเห็นตามความเป็นจริงนะอย่างเงี้ย เนี่ยแหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าอยากให้พวกเรามี มีขึ้นในจิตในใจมีองค์ความรู้ตรงนี้ องค์ความรู้ตรงนี้จึงเรียกว่าความรู้อันเป็นอริยะประเสริฐ ดังนั้นความรู้ทั้งโลกทั้งพระเจ้าบอกว่า อย่าว่าว่าพูดไม่เพราะนะ พระเจ้าบอกเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน มันเป็นจริงๆอ่ะ